ถ้าเห็นผักนานาชนิดและเครื่องปรุงนานาชนิดอยู่ที่นี่ แน่นอนครับวันนี้มันอยู่ที่ Thai Cooking Class ของ Blue Elephant ที่คฤหาสน์พระพิทักษ์ชินประชา สวัสดีครับ ต้อนรับคุณสู่รายการ Black Box ครัวมั่วนิ่ม ได้มั่วกันแน่ ๆ นะครับวันนี้อะไรจะอยู่ในกล่องดำอะไรคือวัตถุดิบ น่าคิด <laughs> อยู่ที่ Blue Elephant ด้วยกันนะครับ ใครๆก็ทราบว่าที่นี่นอกจากจะมี Royal Thai Cuisine ครับ อาหารที่อร่อยมากอาหารไทยที่ก้าวไกลไปทั่วโลกแล้ว เรายังมี Thai Cooking Class นะครับ ที่คุณสามารถติดต่อมาได้ที่นี่ทุกๆวัน คุณสามารถเข้าเรียนได้ทุกวันในหลักสูตรอาหารไทยนานาพันธุ์มากมายจริงๆฮะ แค่โทรมาที่ Blue Elephant ครับ ศูนย์ เจ็ด หก สาม ห้า สี่ สาม ห้า ห้า ถึง เจ็ด เท่านั้นเองครับ เชฟเสือฮะ พี่เสือของเรานะครับ Executive Chef ของ Blue Elephant จะเป็นคนที่บรรณาการนะครับ อาหารต่างๆให้คุณเป็นกุ๊กมือเอกได้ไม่ยากเย็นนะครับ ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานครับ วันนี้ Black Box ครัวมั่วนิ่ม จะมีใครมาร่วมรายการสักครู่ และแขกรับเชิญของแมนในวันนี้กับ Black Box ครัวมั่วนิ่มนะครับ ก็คือคุณกรณ์มีแก้วน้อยคุณไผ่นะคร
สวัสัดีครับ
บ คุณไผ่มีกรุ๊ปของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
นั่นคือ
ภูเก็ตเบสกรุ๊ป
ภูเก็ตเบสกรุ๊ปคุณไผ่ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ใช่ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่างภาพด้วยแล้วก็มีทำโรงแรมอะครับ
โรงแรมอะไรเอ่ย
เบสเตย์โฮเทลครับอยู่ถนนพังงานี่เองครับ
ใกล้ๆนี้เลยนะครับ เตียงแข็งแรงไหมฮะ
ต้องลอง
<laughs> นะครับ นอกจากนั้นล่ะครับ
ครับก็ ทำจัดอีเวนต์อะไร
อ่า
อ่าครับผม
มั่นใจมากแค่ไหนในเรื่องของการทำอาหาร อ่ะต้องถามว่าต้องถามว่า
<laughs> จะสู้คุณแม่ได้หรือเปล่า
พี่ไผ่เนี่ย มีความเกี่ยวข้องกับครัวบ้างมากน้อยแค่ไหน
ก็ทำมาตั้งแต่เด็กอะครับ
ยังไง
ก็คือปกติก็สมัยก่อนกลับบ้านแม่ก็ให้ทำกับข้าวให้กินเพราะว่าพ่อแม่ก็เป็นช่างภาพเขาก็จะทำงาน
ใช่ไหม โอ้โหลูก
เราก็คอยทำกับข้าวให้พ่อแม่กินตอนเย็น
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ใช่
เราก็เลยเป็นช่างภาพไปด้วย ภาพถ่ายสวยจริงๆฮะ หน้าโปรไฟล์ผมนี่ก็ยังเป็นรูปของพี่ไผ่เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะวันนี้มั่นใจมากแค่ไหน
ขอบคุณครับ
กับ Black Box ครัวมั่วนิ่ม
จะลองมั่วนิ่มดูครับ
<laughs> สักครู่ได้เวลาเข้าครัวแล้วนะครับ แล้ววันนี้ครับเชฟที่จะมาดูแลเราสองคนเป็น consult ให้เรานะครับ คือเชฟโบ คุณสุภาพรสุภาพมณีสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครั
บ
ค่ะ
ับ
เป็นเชฟที่ Blue Elephant นะครับ ดูแลส่วนไหนบ้างฮะ
ตอนนี้อยู่ starter
starter นะครับ เอาล่ะ วันนี้ครับย้ำกันอีกนิดหนึ่งครับกฎกติกามารยาทของเรามีเวลาให้กับแมนและคุณไผ่คนละครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะฮะหลังจากนั้นครับสามารถที่จะปรึกษาเชฟได้ เรียกได้แต่อย่าเรียกบ่อยครับ เพราะว่าจะโดนเหยียดหยามทันที
แรง
ใช้วัตถุดิบที่อยู่ตรงนี้ครับกับด้านหลังอย่างเต็มที่นะครับ ทุกอย่างที่เป็นแบรนด์ของ Blue Elephant เนี่ยเครื่องปรุงได้หมดเลยนะครับ เอาล่ะ มาถึง Black Box ครัวม้วนนิ่ม ข้างในกล่องของเราวันนี้คือ
ปลาหิมะ
ว้า
ว้า
ว
ว คิดไงต่ออ่ะ คุณไผ่คุ้นเคยอ่ะ
อืม
อยู่กับโรงแรมอ่ะ
ไม่แน่หรอก ไม่แน่หรอก
เคยเห็นเคยกินอย่างเดียวอ่ะปลาหิมะปลาหิมะนี่มันเป็นยังไง
ปลาหิมะเป็นปลานำเข้าจากเมืองนอกเป็นอยู่ในทะเลค่ะ
ฮะ
ทะเลน้ำแข็ง
ทะเลน้ำแข็ง
ใช่ ต้องใช้เหล็กเจาะถึงจะได้ใช้ใช้อวนลากไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้มันจะอยู่ใต้น้ำแข็งเท่านั้น
ใช่
ว้าว
ข้อเด็ดข้อโดนของปลาหิมะคือ
ไขมันมันเยอะ
ไขมันมันเยอะ เพราะว่ามันต้องสู้กับอากาศเย็นติดลบ
ใช่
แล้วเนื้อมันจะเนียนนุ่มมาก
ใช่
มันจะมีเซลล์ของไขมันเนี่ยแทรกซึมไปตามเนื้อ เพราะเคยกินร้านอาหารญี่ปุ่นนะชอบเอามาขาย แพงแพง กลัวทำของเขาถูกมากเลย
มือสั่นมือสั่นแล้วตอนนี้
เอาล่ะ วันนี้ Black Box ครัวม้วนนิ่มของเราคือปลาหิมะ